ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเหรียญหนึ่งบาทกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหนึ่งบาท ที่ หาง่ายนะครับ ซึ่งอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ที่มีใจรักการสะสมเหรียญกษาปณ์ของเรานะครับ ให้มาหันมาสะสมเหรียญรุ่นนี้ทั้งสองรุ่นนะครับสองรุ่นสองเหรียญ ซึ่งมียอดผลิตที่เยอะนะครับ ส่วน ราคานั้นก็ คอยติดตามกัน ดูตอน ข้างหน้านะครับ เราจะสรุปเรื่องราคาให้ ท่านพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ชม ได้รับชมกันเป็นช่วงๆไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญหนึ่งบาททั้งสองเหรียญสองพศนี้นะครับ เราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่เหรียญหนึ่งบาทเหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องราคาของเหรียญนะครับ เราก็ ควรจะรู้ข้อมูลของเหรียญกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์นะครับ ชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่หนึ่งบาท น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัม เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์กุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นรูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และก็ปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นเลขหนึ่งไทยและเลขหนึ่งอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ด้านท้ายนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้นะครับ เป็นวันที่ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ส่วนราคาที่จำนวนที่ผลิตนะครับ คือ เก้าร้อยสาม ล้านนะครับ เก้าหมื่นหกพัน สี่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนผลิตที่ถือว่าเยอะเอามากๆนะครับ จึงอยากจะแนะนำ ให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญทั้งหลายนะครับ ให้เริ่มสะสมกันที่เหรียญพศรุ่นนี้กันก่อนเลยแล้วกัน เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ ยอดผลิตขึ้นมาเยอะ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ เป็น ราคาจะอยู่ที่ไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับ เนื่องจากว่า ยอดผลิตมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ จะเป็นเหรียญที่หาง่าย ราคาจึงยังไม่สูงเท่าที่ควรนะครับ แต่ มีกระแสมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ อีกไม่กี่ปีข้างหน้า ราคาเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ พ่อหลวงของเราราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาท เหรียญห้าบาท หรือเหรียญสิบบาทนะครับ ที่เป็นของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่านี้ ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับให้สะสมกันเนื่องจากว่ายอดผลิต อีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่ว่ายอดผลิตมา เยอะมากๆนะครับ จึงอยากจะแนะนำ ให้สะสมครับ เนื่องจากเป็นเหรียญหาง่าย แต่ราคานี่ก็ ดูดีนะครับสำหรับยอดผลิตมา แนะนำให้เก็บสะสมกันไว้ก่อน เรามาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญชนิดคิวโปนิเกิลนะครับ น้ำหนัก สามจุดสี่ กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับ จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นรูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ จะมีอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และปีพศที่ผลิตนะครับ ก็คือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นเองนะครับ ถัดลงมาครับจะเป็นเลขหนึ่งไทยและเลขหนึ่งอาราบิก โดยจะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ ตามปิดท้ายของ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้นะครับเป็นวันที่ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จำนวนการผลิตนะครับ เยอะมากๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ยอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งล้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านนะครับ แปดแสนสองหมื่นเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่ผลิต ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ นี่ก็คือสาเหตุที่อยากจะแนะนำให้พี่น้องๆนะครับ ได้เริ่มสะสมกันเลยแล้วกันเหรียญรุ่นนี้เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะหาง่ายนะครับ แต่ราคานะครับ ราคาที่ประเมินไว้ก็ยังไม่ถึง ห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่ง สาเหตุที่ราคา ไม่ค่อยสูงเท่าเหรียญหนึ่งบาท เนื่องจากว่ายังไม่เป็นที่นิยมนะครับ ของหมู่เหล่านักสะสมเหรียญ นะครับ ถ้าจะเป็นที่นิยมนะครับ ต้องเป็นเหรียญที่มีลักษณะเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับ ถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาท ไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ราคาอาจจะถึง ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน บาทต่อเหรียญนะครับ ขึ้นอยู่กับปีพศที่ผลิตนะครับ และความหายากหาง่ายของเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็น เหรียญรุ่นไหนที่เรา นำมาเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดรอติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทางสวัสดีครับ